มีหลายๆคน หลายๆท่าน ที่ใช้คำว่าขอบคุณในเมตตาของอาจารย์ อนุโมทนาในเมตตาของอาจารย์ เหมือนท่านหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้คำว่าอนุโมทนาสาธุในเมตตาของอาจารย์ที่ตอบคำถาม ผมก็ขอบคุณนะครับที่ท่านมองว่าการตอบคำถามของผม มันเป็นเมตตาขอบคุณจริงๆแต่ก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่ผมต้องดุนะ ที่ผมว่าที่ผมตำหนิ เนี่ยผมเป็นคนดุนะ เพื่อรักษากฎกติกาของกลุ่มเอาไว้ เพื่อรักษาบรรยากาศรักษาคุณภาพของคลื่นจิตของกลุ่มเอาไว้ ทำไมผมไม่มีเมตตาต่อท่านเหล่านั้นบางคนก็โกรธเป็นความเจ็บแค้นไปก็มีนะครับ นินทาไปว่าไปก็แล้วแต่ละกันนะครับ ผมเองต้องกลับเรียนอย่างนี้ว่า ผมเองไม่ได้ทำงานด้วยเมตตา อย่างเดียว แต่ผมพยายามทำตามที่พระพุทธเจ้าทำในแต่ละวัน พระพุทธเจ้าท่านจะมีอยู่3พลังงานในการทำงานแต่ละวัน ก็คือพลังงานของเมตตากรุณา อย่างที่สองก็คือพลังงานของปัญญา และอย่างที่สามก็คือพลังงานของความบริสุทธิ์ เมื่อเราจุดธูปนะครับจุดธูปดอกที่หนึ่งบูชาพระเมตตาพระกรุณาจุดธูปดอกที่สองบูชาพระปัญญาธิคุณ และจุดธูปดอกที่สามบูชาพระ บริสุทธิ์ที่คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกวันพระองค์จะตั้งอยู่ในสามอารมณ์เนี่ยคืออารมณ์เมตตาอารมณ์ปัญญาและอารมณ์บริสุทธิ์ และพระองค์ก็ไม่ได้ใช้เพียงแค่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง พระองค์ใช้ทั้งสามอารมณ์ ถ้ามีแต่เมตตาอย่างเดียวก็ฟองฟู นะครับเฟอะฟะบ้าดีนะครับ แล้วก็เสียสภาวะ แต่ในบางเวลาในเมตตานั้นต้องใส่ปัญญามาด้วย ศาสนาพุทธถึงมีพระวินัยเยอะมากเลยไงทั้งจุลศีลมัชฌิมาศีล นะมหาศีลนะครับศีลปาติโมกข์รวมแล้ว 9,000 กว่าข้อนะ ไม่ใช่แค่227ในปาติโมกข์อย่างที่คนเข้าใจกันนะครับ มีการบัญญัติปาราชิกนะครับเมื่อสึกออกไปแล้วห้ามเข้ามาอยู่ในหมู่อีกมานั่ง สังฆกรรมกับเพื่อนในพระอุโบสถไม่ได้ มีปัปผาชนียกรรมซึ่งแปลว่าการขับออกจากหมู่ของภิกษุดื้อด้าน มีอุกเขปนิยกรรมการสอบสวนภิกษุนะครับ โอมีกฎระเบียบเยอะแยะมากมาย ซึ่งในตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านต้องเล็งอยู่ที่ประโยชน์ของศาสนาที่จะต้องถึง 5,000 ปี ถ้ากฎไม่เยอะเนี่ยนะครับศาสนาเราประมาณ100 ปีก็เสื่อมแล้ว ไม่ได้มีประโยชน์มาถึงรุ่นพวกเราเลย มีประโยชน์แค่คนในยุคพุทธกาลเท่านั้น นั่นแหละครับพระองค์ไม่ได้โหดนะแต่พระองค์ใช้พระปัญญาธิคุณ ที่บริหารสังคมไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของมนุษย์และทิพยสภาวะทั้งหลาย เล็งที่ตรงนั้น นั้นพระองค์ไม่ได้สนนะว่ามาคันธิยาจะเกลียดพระองค์เพียงแค่ว่าพระองค์ เคยตำหนิเธอต่อหน้าพ่อแม่ว่า ระหว่างการให้แต่งงานกับเธอเนี่ยอยู่กับขี้ดีกว่าคำพระพุทธเจ้านะครับ ประโยชน์อะไรที่จะยินดีในรูปของเอสตรี คูดยังประเสริฐกว่าก็คือขี้เนี่ยดีกว่าซะอีกมาคันธิยานี่เจ็บแค้นมากนะครับเพราะว่านะพ่อแม่สองเศรษฐีที่เป็น คนที่เคารพพระพุทธเจ้าเนี่ยจะยกลูกสาวให้แต่พระพุทธเจ้าไม่เอา ท่านบวชเป็นพระพุทธเจ้าแล้วไงบวชเป็นสมณะแล้วท่านก็พูดอย่างนี้เลยนะครับประโยชน์ในการอยู่ด้วยกันกับ เนี่ยลูกสาวเธอเนี่ยนะครับฉัน คูดเนี่ยก็คือขี้เนี่ยนะครับยังประเสริฐกว่าท่านก็พยายามพูดให้ได้ ธรรมะนั่นแหละนะครับในเรื่องของการ ตัดเรื่องของรูป ซึ่งก็ได้จริงๆคือสองเศรษฐีก็เป็นพระอนาคามีบุคคลขึ้นมาเลยแต่ว่าลูกสาวนะโกรธมากว่าพระพุทธเจ้าเอาตัวเองไปเปรียบกับขี้ แล้วก็พอได้แต่งงานเป็นเมียของกษัตริย์ใหญ่ในแคว้นก็คือพระเจ้าอุเทน โอ้โหคราวนี้นะนางมาคันธิยาก็ไปจ้างคน500มายืนด่าพระพุทธเจ้ากับพระอานนท์ ยืนด่าเป็นหลายอาทิตย์นะครับรู้สึกจะเป็นเดือนมั้งในพระไตรปิฎกที่ระบุเอาไว้ ด่าด่าด่าไปบิณฑบาตที่ไหนก็ไปจ้างคนไปยืนด่ายืนด่ายืนด่า พระเจ้าก็ทนทนทนไม่ได้ไปว่าเขานะครับไม่หนีไปไหนก็ให้เขาด่าอยู่นั่นแหละให้เขาว่าอยู่นั่นแหละ สุดท้ายเป็นไงมาคันธิยาก็ถูกไฟไหม้ นะครับ ไฟไหม้ตายนะครับถูกสำเร็จโทษนะจนตายนะครับ เพราะว่าก็ไปมีเรื่องไปทำร้าย เมียของพระเจ้าอุเทนอีกคนหนึ่งใส่ความแล้วก็จุดไฟเผาเขาอีกนะครับ หรือนางจินจามานาวิกามาด่าพระพุทธเจ้าเอาไม้เคียนพุงมาใส่มาใน ท้อง พระพุทธเจ้าก็นิ่งไม่พูดนะครับมาหาว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นสามี ท้องกับพระพุทธเจ้าครับ ท่านก็ไม่แก้ตัวไม่อะไรก็อยู่ของท่าน สุดท้ายเป็นไงสุดท้ายก็เรื่องก็แดงขึ้นไม้ก็หลุดออกมา สุดท้ายไม้หลุดออกมามาคันธิยาก็ จินจามานาวิกาก็วิ่งออกไปที่หน้า ศาลาวัดแล้วก็โดนธรณีสูบไป นั่นแหละครับพระศาสดา พระทะเลาะกันท่านไปสอน2 ครั้ง ธรรมกถึกกับวินัยธรเรื่องน้ำล้างก้นที่โกสัมพี พระก็ดื้อด้านท่านบอก2 ครั้ง ไม่ฟัง ท่านก็ หยิบสบงจีวรบาตรได้ท่านก็หนีนะครับไม่อยู่ด้วย เห็นไหมครับท่านก็ไม่ได้เมตตานะครับบอกแล้วไม่ฟัง นู่นท่านไปอยู่ป่าเลไลนะจนกระทั่งชาวบ้านไม่ลุกขึ้นต้อนรับไม่ไหว้พระไม่ใส่บาตรถึงได้สำนึก พาพระอานนท์ไปขอขมาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถึงได้กลับมา พระเทวทัตพระพุทธเจ้าก็เมตตานะแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ไปตามออดอ้อนให้กลับมานะ ไม่ อยากหนีไปก็ไปอยากไปตั้งศาสนาใหม่พาภิกษุไปตั้ง500นะครับและพาญาติโยมที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าไปอีก500ตระกูลนะคนทั้งจังหวัดไปกับเทวทัตนะ พระเจ้าก็ไม่ทำอะไรนะครับท่านก็อยู่ของท่าน เมตตาไม่เมตตาแต่ไม่ท่านไปแก้ตัวเลย ไม่ไปดึงกลับมาไม่ไปอ้อนวอนกลับมาไม่ได้ไปอยู่ด้วยเลยนะครับก็ต่างคนต่างอยู่ เมตตาหมดแหละสัตว์นรกที่อยู่ใน ขุมนรกเนี่ยพระศาสดาก็เมตตา แผ่เมตตาให้หมดนะครับแต่ไปอยู่ด้วยไหมไม่นะครับ พวกเราเหมือนกันเราก็แผ่เมตตาให้หมดทุกคนทุกกลุ่มคนที่เขารักเราเราก็แผ่ให้ คนที่เขาเกลียดเราเราก็แผ่ให้ที่เราใช้คำว่าขอใจทั้งปวงจงเป็นสุขเถิดนะ เพราะฉะนั้นใครอยู่ที่เป็นดวงใจที่มีจิตเนี่ยอยู่ในขอบเขตของใจทั้งปวงของเราทั้งคนที่เรารักคนที่เราเกลียดคนที่ชอบเราคนที่ไม่ชอบเราเราแผ่ให้เขาหมดนะครับแต่เขาไม่รู้ตัวเฉยๆ นะครับอยู่ในขอบเขตนั้น แต่ถ้าเราต้องเลือกเราจะใช้ปัญญาในการไปสุงสิง คนบางคนคบได้ คนบางคนแค่รู้จักก็พอ คนบางคนเนี่ยขออุทิศทั้งชีวิตที่จะเกื้อกูลกัน มันมีระดับในการคบหาเพื่อที่จะให้เราไม่ทุกข์ ไม่เสียสภาวะ เพราะถ้าเราทุกข์เราบีบเค้นเนี่ยเราจะยืนระยะได้ไม่นานเราจะทำประโยชน์ได้ไม่นานนะครับหมอจะต้องไม่ป่วย หมอจะต้องเข้มแข็งร่างกายแข็งแรงก่อนจะไปรักษาคนไข้ได้ มันถึงจะยืนระยะในการตรวจคนไข้รักษาคนไข้ได้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยกิเลสของเราเรายังละเลย เราจะไม่แบกกิเลสของคนอื่นนะครับผมจึงเน้นมากในเรื่องของการไม่ซ่องเสพคนพาล คนทิฐิแรงๆคนโวยวายคนดื้อด้านในการที่บอกแล้วสอนแล้วอ้อนวอนก็ยังไม่ฟัง นะครับก็ไม่ต้องเสพเลย disconnection กันหรือพยายาม ปิด Facebook นะครับบล็อกหรือว่าไม่คุยด้วยนะครับ เพราะว่าเวลามันน้อยเหลือเกิน หายใจเข้าแป๊บเดียวนี่ก็จะ1 ปีละแป๊บเดียวเราก็จะ70กันละแล้วก็จะตายจากโลกนี้ เพราะนั้นเวลาเรามันมีน้อยขอให้ใช้เวลาที่น้อยให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ ประโยชน์ต่อตนเองผู้อื่นและทิพยสภาวะสภาพสังคมต่างๆนะครับคบกัลยาณมิตร อยู่กันน้อยๆอยู่น้อยๆร้อยกว่าคนของเรานี่แหละแต่มันเข้าใจกัน มันมีแต่อนุโมทนามันมีแต่สาธุ โพสอะไรก็เป็นคลื่นความคิดคลื่นจิตเดียวกันโอ้มัน เหมือนพระในวัดเนี่ยเข้าใจกันศีลเสมอกันสมาธิเสมอกันมรรคเสมอกันโอ้วัดนั้นประเสริฐ อยู่แล้วการปฏิบัติธรรมมันเจริญขึ้นเพราะว่ามันหนุนกัน นะครับขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วย นั่นคือไดของปัญญาที่พระพุทธเจ้าสร้างมาเพื่อควบคุมเมตตา ใช้เมตตาแต่ไม่ใช้เมตตาอย่างแบบ แบบไร้ทิศทางอ่ะ ต้องมีพระปัญญาเข้ามาควบคุมเพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองผู้อื่นสังคมและทิพยสภาวะด้วย นะครับศาสนาถึงมีกฎเยอะแต่กฎเยอะก็เพื่อให้ศาสนาตั้งอยู่ได้นานที่สุดไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพระพุทธเจ้า ท่านพ้นแล้ว ท่านบรรลุแล้วท่านบรมสุขแล้วไม่ใช่ประโยชน์ของพระสารีบุตรพระอานนท์ พระโมคคัลลานะปัญจวัคคีย์ไม่ใช่ ท่านเหล่านั้นพ้นแล้ว ประโยชน์กับคนที่ไม่พ้นอย่างพวกเราเนี่ยแหละที่ศาสนาจะเกื้อกูลได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือความบริสุทธิ์ ว่าจิตใจของพระพุทธเจ้าทำอะไรไปโดยไม่มีโลภโกรธหลง ไม่มีโทสะ ไม่มีความ รู้สึกที่มันเป็น ลบนะครับเล่ช่อฉน ซึ่งตรงนี้ต้องกราบเรียนว่าผมเอง ก็ยังไม่ได้มีความที่ใจบริสุทธิ์เสถียรดังที่พระศาสดาเป็นเพราะผมไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ถ้าผมเป็นพระอรหันต์แล้วผมต้องบวช ไม่มานั่งอยู่อย่างนี้ นะครับ แต่ผมก็พยายามใช้พลังงานกลุ่มนี้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าคือผมทำอะไรไปด้วยใจที่เสถียรบริสุทธิ์อย่างพระพุทธเจ้าไม่ได้ แต่ผมก็พยายามทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ คือคิดต่อเขาด้วยเมตตาพูดถึงเขาด้วยเมตตากระทำต่อเขาด้วยเมตตา พูดให้เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ที่อิงอรรถอิงธรรมอิงวินัยเป็นปิยวาจาก่อสามัคคีเป็นความจริงความดีความงาม พยายามตั้งจิตใจของชีวิตคำพูดและการกระทำให้เป็นอยู่ในกลุ่มนี้ คือเพราะใจมันไม่บริสุทธิ์เท่าพระอรหันต์ แต่ก็พยายามที่จะใช้ทุกวินาทีของสิ่งที่ตัวเองทำ เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจที่สุด นะครับฉะนั้นผมไม่ได้เป็นคนที่มีเมตตาอย่างเดียวนะ ยามดุก็ต้องดุขอให้ ได้ยินจากปากผมไว้แบบนี้นะครับว่าผมเป็นคนดุ นะเพราะผมทำงานด้วย3อย่าง3 drive ใน1วัน คือเมตตา ปัญญา และความบริสุทธิ์ใจครับ